สวัสดีครับ อย่าปล้นที่รถไฟมักกะสันไปทำสวน ผมได้ทำจดหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรี คัดค้านการที่ทางรัฐบาลจะเอาเงิน แปดหมื่น ล้านไปชดเชยให้กับการรถไฟ เพื่อที่จะเอาที่ดินแปลงนี้ไปทำสวนสาธารณะ ผมเห็นว่ากรณีนี้เป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อคนกรุงบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ เพราะการมีสวนสาธารณะอยู่ที่มักกะสัน คนบางนาก็คงมาใช้ไม่ได้ คนบางแคก็คงมาใช้ไม่ได้ คนบางเขนก็คงมาใช้ไม่สะดวกเหมือนกัน จึงเป็นประโยชน์ต่อบางส่วนเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นยังเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนเจ้าของที่ดินโดยรอบๆสวนอีกต่างหาก เพราะว่าท่านเหล่านี้คือผู้ที่ได้ประโยชน์ แต่ประชาชนทั่วไปแทบจะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรครับ ท่านทราบไหมครับ เงินจำนวน แปดหมื่น ล้านนั้น เอาไปทำอะไรได้บ้าง การการแรกนะครับ เอาไปทำสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาได้ถึงประมาณ สิบห้า แห่งครับ เอาไปทำรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ ยังเอาไปทำทางหลวงพิเศษ สายบางปะอินโคราชระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ได้ทั้งเส้นเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังเอาไปทำถนนปลอดฝุ่น เป็นระยะทางถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ในพื้นที่ชนบท หากนำเงิน แปดหมื่น ล้านนะครับ ไปซื้อที่รอบๆกรุงเทพ ไร่ละ สอง ล้านเนี่ย ยังสามารถที่จะได้ที่ตั้ง สี่หมื่น ไร่ ใหญ่กว่าสวนมักกะสัน แปดสิบสอง เท่า และทำให้ประชาชนที่อยู่โดยรอบได้ใช้ประโยชน์อีกมากมายเลยครับ ผมจึงเห็นว่าเราไม่ควรที่จะสร้างสวนสาธารณะที่มักกะสัน ท่านทราบไหมครับ แม้แต่สวนลุมพินีที่มีขนาดเล็กกว่ามักกะสันเพียงเล็กน้อยเนี่ยครับ มีคนไปใช้งานเพียงวันละ แปดพันห้าร้อย คนเท่านั้นเองนะครับ ในยุคสมัยใหม่นี้นะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างสวนสาธารณะขนาดเล็กกระจายในชุมชนต่างๆ โดยรอบเพื่อประชาชนได้ใช้ได้สะดวกมากกว่าการสร้างสวนขนาดใหญ่ ท่านทราบไหมครับ ปีหนึ่งปีหนึ่ง กรุงเทพมหานครเสียเงินไปกับการดูแลสวนสาธารณะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ล้าน ยิ่งถ้าเกิดเราสร้างสวนสาธารณะแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ คงต้องใช้เงินนับพันล้าน ปีหนึ่งค่าดูแลคงเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ ในยุคสมัยใหม่นี้นะครับมีแนวทางใหม่ ในการสร้างสวนในอาคารบนดาดฟ้าระเบียงสร้างอาคารเขียวที่รักสิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงานไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสวนอีกต่อไปนะครับ และราชการแทบไม่ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายในการดูแล ทำสวนแบบเดิมเป็นการผลาญทรัพยากรพลังงานการทำความสะอาดและการบำบัดน้ำเสียด้วยครับ แนวคิดอาคารเขียวในโลกยุคใหม่นะครับต่อไปประชาชนสามารถที่จะมีต้นไม้มีผักและผลไม้รับประทานในอาคารเขียวด้วยครับโดยรัฐบาลไม่ต้องเสียเงินค่าดูแลบำรุงรักษาแต่อย่างใดเลยนะครับ บางท่านอ้าง เซ็นทรัลพาร์คที่นครนิวยอร์กบอกว่าอยากจะให้ทำสวนมักกะสันคล้ายๆแบบนั้น โดยหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบความจริงนะครับว่าสวนเซ็นทรัลพาร์คนั้นเนี่ยนะครับตอนสร้างยังอยู่ชานเมืองอันไกลโพ้นนะครับยังเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์อยู่เลยครับไม่ใช่เป็นที่ใจกลางเมืองและมาสร้างและที่สำคัญนะครับยังเป็นแหล่งเก็บผลิตน้ำประปาเป็นเวลาร้อยกว่าปีด้วยซ้ำไปครับ เราควรศึกษาประสบการณ์ในต่างประเทศบ้างนะครับอย่างเช่น ลอนดอนด็อกแลนด์ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ปรากฏว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่พันกว่าไร่นะครับแทนที่เขาอยากมาทำเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองเข้ามาพัฒนาในเชิงพาณิชย์สร้างอาคารสูงชะลูดเลยครับเพื่อว่าการพัฒนาเมืองนั้นเนี่ยจะได้มีความหนาแน่นแต่ไม่แออัดเพราะเราก็มีต้นไม้โดยรอบพอสมควรครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับในกรุงลอนดอนทุกวันนี้มีอาคารสูงใหญ่สวยงามมากมายเลยครับแล้วก็อยู่ร่วมกันกับอาคารสถาปัตยกรรมเดิมอย่างดีไม่จำเป็นต้องมีแต่ของเก่าอย่างเดียวหรืออนุรักษ์จนกระทั่งไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาของใหม่นะครับ อีกกรณีศึกษาหนึ่งนะครับที่นครเซี่ยงไฮ้ในพื้นที่ทำ World Expo แต่เดิมก็เป็นย่านโรงงานเก่าครับเขาไม่ได้เก็บรักษาโรงงานไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับเขารื้อทิ้งและสร้างใหม่เป็นอาคาร ประหยัดพลังงานบ้างนะเป็นอาคาร Expo และต่อไปกำลังพัฒนาเป็นศูนย์ธุรกิจด้วยครับ เรามาดูใกล้บ้านเราบ้างนะครับที่สนามบินไคตักของฮ่องกงหลังจากเลิกใช้สนามบินแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เอามาพัฒนาใหม่เป็นศูนย์ธุรกิจเป็นศูนย์ที่อยู่อาศัยราคาแพงครับเพื่อเอาเงินจากการพัฒนาเหล่านี้มาพัฒนาประเทศอีกทีหนึ่งนี่คือลู่ทางในการหาเงินเข้าประเทศมาบำรุงประเทศนั่นเองครับ ยิ่งกว่านั้นประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือกรุงกัวลาลัมเปอร์นั้นนะครับมีพื้นที่แห่งหนึ่งชื่อ เค แอล Central ก็คือศูนย์กลางเมืองเนี่ยครับที่รถไฟฟ้ามาต่อกันคล้ายๆกับมักกะสันคอมเพล็กซ์ของเราเนี่ยครับไม่มีพื้นที่ตรงไหนเลยครับเป็นสีเขียวมีแต่โรงแรมขนาดใหญ่ศูนย์การค้า และศูนย์โทรคมนาคมเพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความสะดวกแนวคิดในการทำสวนสาธารณะในพื้นที่สำคัญเช่นนี้จึงไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องอย่างแน่นอนครับ แม้แต่ที่กรุงมะนิลานะฮะเขายังเอาค่ายทหารซึ่งอยู่ใจกลางเมืองซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใจกลางเมืองแล้วเนี่ยนะครับมาทำกระทั่งเป็นศูนย์การค้าเพราะว่าการเป็นศูนย์การค้านั้นทำให้การพัฒนาเมืองมีระเบียบเรียบร้อยไม่ขยายตัวออกสู่นอกเมืองนั่นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้ผมในฐานะผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน วิชาชีพนะครับ ประเมินไว้นะครับเป็นเงินประมาณ แปดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ ล้าน รอมาทำสวนสาธารณะให้ประโยชน์จากคนบางกลุ่มอย่างนี้ถือเป็นความสูญเสียอย่างมหาศาลเลยนะครับ ทางราชการนะครับควรที่จะเอาที่ดินแปลงนี้แบ่งสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาทำเป็นศูนย์ธุรกิจศูนย์โทรคมนาคมศูนย์ที่อยู่อาศัยนะท่านทราบไหมครับว่าที่ดินตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถที่จะมาทำธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ที่สีลมขนาดประมาณแปดไร่เนี่ยนะครับได้ถึงสามสิบเจ็ดอาคารกลายเป็นศูนย์ธุรกิจที่สำคัญและเป็นใจกลางของกรุงเทพไปเลยครับ บางคนอาจจะไม่ชอบความแออัดนะครับผมก็ไม่ชอบครับแต่เราสามารถทำให้หนาแน่นแต่ไม่แออัด นะครับยิ่งเมืองใจกลางเมืองพัฒนาในแนวสูงขึ้นไปแล้วก็อยู่กันอย่างหนาแน่นเนี่ยนะครับเดินทางไปมาด้วยรถไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้นะก็ทำให้เมืองไม่ขยายออกสู่นอกเมืองนะการสร้างอะไรต่างๆนั้นไม่ออกไปนอกเมืองก็ไม่รุกพื้นที่ เกษตรกรรมไม่รุกพื้นที่ชนบทนะพื้นที่สีเขียวที่อยู่รอบเมืองก็จะถูกรักษาไว้ดีกว่าการที่เรามารักษาพื้นที่นิดเดียวตรงนี้ครับ ท่านเชื่อไหมครับที่ดินมักกะสันตรงนี้เนี่ย ยังสามารถที่จะก่อสร้างห้องชุดพักอาศัยขนาดสามสิบสองตารางเมตรอย่างของการแห่งชาติเนี่ยครับได้แสนกว่าหน่วย ไม่ต้องกลัวหายใจไม่ออกครับที่ประเทศอื่นเนี่ยครับอย่างเช่นนครนิวยอร์กเนี่ยอยู่กัน หนึ่งหมื่น คนต่อตารางกิโลเมตรที่สิงคโปร์อยู่ เจ็ดพัน คนต่อตารางกิโลเมตรกรุงเทพของเราเนี่ยครับอยู่แค่ สามพัน คนต่อตารางกิโลเมตรเองครับ โดยสรุปแล้วนะครับในภาวะ ที่ยากลำบากขณะนี้เราควรใช้เงินอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืนในเชิงเศรษฐกิจและสังคมนะครับควรเอาที่ดินแปลงนี้มาพัฒนาเป็นศูนย์ธุรกิจศูนย์คมนาคมขนส่งศูนย์ที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะ สามารถที่จะทำให้เมืองมีการเติบโตอย่างมีคุณภาพและเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ไปกระจัดกระจายบีทาที่รอบนอกทำให้พื้นที่สิ่งแวดล้อมต่างๆสูญเสียอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นกระผมจึงต้องขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้พิจารณาสิ่งที่ผมเสนอเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติโดยรวมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ